สปอยมังงะวันพีชในตอนที่ 1082 บากี้โคตรเดือดประกาศกร้าวอย่างชัดเจน เขานั้นจะล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อเป็นราชาโจรสลัดส่วนซาโบนั้น เขากำลังเปิดเผยความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่แมรีจัว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1082 นะครับก็หลุดมาก่อนเลยไม่มีสปอยด่วนด้วยนะ มาแบบยาวเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับซึ่งบอกเลยแหละครับว่าก็เป็นหนึ่งตอนที่พีคมากๆเลยนะครับใครเป็น FC บากี้ห้ามพลาดนะครับและก็การกลับมาของซาโบกับการรอดตายของเขาโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าสำหรับปกตอนมังงะวันพีชในตอนที่ 1082 นะครับเป็นปกตอน request นะครับจากผู้ชมทางบ้านนะครับโดยชอปเปอร์เข้าใจผิดนะครับคิดว่าซุดนั้นนะครับเป็นสายไหมนะครับและพยายามกินซุดไปนะครับแหมถ้านามิมาเห็นเนี่ยน่าจะโกรธเลยนะบังอาจนะครับทำร้ายนะครับคู่หูของเธอ แล้วก็เริ่มตอนมานะครับมังงะวันพีชในตอนที่ 1082 นะครับก็เริ่มมาค่อนข้างที่จะ dark เลยนะครับโดยบทเริ่มต้นนั้นเราจะเห็นนะครับการพาดหัวข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ประกาศว่าทีโบนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งใครจำกันไม่ได้นะครับทีโบนเนี่ยก็คือพลเรือตรีของกองทัพเรือนั่นเองนะครับแต่ตอนเริ่มเนี่ยเราจะเห็นเขาในฐานะนาวาเอกนะครับซึ่งแน่นอนในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็เป็นพลเรือตรีแล้วแต่ปรากฏว่าเขานั้นนะครับถูกพลเมืองนะครับหรือประชาชนฆ่าตาย เพราะว่าต้องการค่าหัวของทีโบนนะครับซึ่งแน่นอนค่าหัวของทีโบนนั้นถูกตั้งโดยองค์กรครอสกิลจึงทำให้นะครับก็เลยถูกฆ่าลงไปนะครับเรียกได้ว่าโหดเลยนะ เพราะว่าฝั่งทหารเรือนะครับฝั่งที่แบบว่าล่าคนอื่นในตอนนี้กำลังถูกล่านะครับแล้วก็มีคนโดนเจือนไปแล้วล่ะสำหรับเจ้าทีโบนและเหตุการณ์ถูกตัดไปณโรงอาหารศูนย์บัญชาการของกองทัพเรือ อดีตจอมพลเรืออย่างเซนโงคูนั้นก็กำลังพูดคุยนะครับกับพลเรือโทซึรุนะครับเกี่ยวกับข่าวนั้นนะครับก็คือข่าวของทีโบนนั่นแหละและพูดถึงความอันตรายนะครับภัยคุกคามนะครับที่เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับขององค์กรครอสกิลซึ่งในระหว่างที่กินข้าวนะครับอยู่ที่โรงอาหารนั่นเองนะครับก็มีพลเรือตรีฮีนะอยู่ด้วยนะครับทางด้านของเซนโงคุก็เลยถามพลเรือตรีฮีนะนี่ฮีนะเจ้ากราฟเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนกันฉันอยากให้เจ้านั่นเนี่ยลองรถใหม่ของโอคาคิหน่อยฮีนะที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยตอบกลับในทันที คุณกราฟเหรอคะจากเมื่อไม่กี่วันก่อนดูเหมือนว่าเขานั้นเนี่ยจะไปช่วยโคบี้นะอีกทั้งยังมีหน่วยซ้อนแล้วก็คุจาคูเนี่ยไปร่วมด้วยนะคะเซนโงคุกับพลเรือโทซึรุนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับตกใจว่ายังไงนะ และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่องค์กรครอสกิลนะครับซึ่งเราจะเห็นเป็นฐานทัพใหม่ขององค์กรครอสกิลนะครับที่ตั้งอยู่บนเกาะคาไรบาริซึ่งเราจะเห็นบากี้ในฐานะผู้นำองค์กรนะครับกำลังส่งเงินนะครับไปให้กับครอบครัวของชายที่ทำการฆ่านะครับพลเรือตรีทีโบนซึ่งชายนะครับที่ฆ่าพลเรือตรีทีโบนนะครับคนเนี้ยก็จะเข้าร่วมองค์กรครอสกิลด้วยและบากี้นะครับก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องนะครับไอ้ชายคนนี้นะครับจากการไล่ล่านะครับของฝั่งทหารเรือด้วยเรียกได้ว่าบากี้ของเราในตอนนี้เนี่ยบารมีมันเหลือล้นเหลือเกิน ซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าเรือขององค์กรครอสกิลนั้นถูกสร้างขึ้นนะครับโดยจะมีหัวบากี้นะครับเป็นหัวจำลองตัวตลกอยู่นะครับซึ่งเรายังไม่รู้นะ ว่าเรือนะครับขององค์กรครอสกิลที่มีบากี้เนี่ยมันเป็นชื่อเรือว่าอะไรนะครับซึ่งในระหว่างนั้นเองคอกโคไดนะครับกับมีฮอคนะครับก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับเมื่อเห็นเรือนะครับที่มีบากี้เนี่ยอยู่เป็นหัวลำอยู่เนี่ยก็เลยนะครับก็เลยกระทืบบากี้เลยนะครับข้อหาทำตัวหน้าหมันไส้แม่ก็น่าสงสารบากี้จริงๆนะเป็นที่รองมือรองตีนนะครับของคอกโคไดแล้วก็มีฮอคโดยคอกโคไดกับมีฮอคนะครับเมื่อเห็นเรือนะครับที่มีบากี้เป็นหุ่นจำลองนะครับเป็นตัวตลกนะครับอยู่หน้าลำเรือเนี่ยก็เลยพูดในทันทีทำไมการพวกฉันทั้งสองคนเนี่ยต้องขึ้นเรือลำนี้ด้วยฮะไอ้เจ้าตัวตลกบากี้ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเฉลยเจตจำนงนะครับของคอกโคไดนะครับโดยการที่เขานั้นนะครับสร้างองค์กรครอสกิลมาเพื่อทำการทำแผนนะครับสร้างชาติขึ้นมาใหม่นะครับคล้ายๆนะครับกับยุทธการยูโทเปียนะครับที่คอกโคไดนั้นเคยทำเอาไว้นะครับที่อาณาจักรอาราบัสตาโดยเป้าหมายของคอกโคไดนั้นต้องการสร้างประเทศนะครับที่เป็นประเทศที่เกี่ยวกับทางทหารเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับจะไม่มีภัยคุกคามนะครับจากกองกำลังใดๆนะครับสามารถเข้ามาย่ำกรายได้ซึ่งดูเหมือนว่ามีฮอกนั้นนะครับก็ไม่ขัดอะไรนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำกับคอกโคไดแล้วว่าถ้าจะทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะต้องสะสมนะครับกำลังพลนะครับหรือว่าพลังให้มันมากกว่านี้ถ้าจะต้องการให้แผนการนั้นเป็นจริงนะครับประเทศที่ไม่มีใครนั้นสามารถมาคุกคามพวกเขาได้ซึ่งบากี้เมื่อได้ยินแบบนั้นเข้านะครับก็รีบขัดแผนของคอกโคไดในทันทีจะบ้าหรือไงฮะไอ้เจ้าพวกงั่งเอ้ยไอ้สิ่งที่พวกแกกำลังทำอยู่น่ะมันเป็นสิ่งที่โจรสลัดตัวจริงเขาไม่ทำกันหรอกและเหตุการณ์จึงถูกย้อนอดีตกลับไปนะครับเมื่อ 24 ปีก่อนที่โลกทาวนะครับตอนที่บากี้กับแชงค์นั้นนะครับอยู่ในสถานที่และวันนะครับชายผู้เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ถูกประหารชีวิตซึ่งถ้าทุกคนจำกันได้นะในตอนนั้นเนี่ยแชงค์นะครับก็ชวนบากี้นะครับก็คือมาร่วมเดินทางด้วยกันนะครับ feel แบบว่าเดี๋ยวมาร่วมเรือกันเป็นแบบว่าทีมเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มโจรสลัดเดียวกันแต่ในตอนนั้นบากี้ปฏิเสธไปซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการขยายความนะครับว่าทำไมการบากี้นะครับถึงปฏิเสธในการร่วมเดินทางนะครับไปพร้อมกับผมแดงแชงคูดทั้งที่ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันโดยในตอนนั้นเองบากี้นะครับได้ถามผมแดงแชงคูดนี่ผมแดงว่าแต่ว่าแกเนี่ยจะไปคว้าสมบัติล้ำค่าวันพีชที่ลาฟเทลกับฉันเลยหรือเปล่าซึ่งในตอนนั้นถึงแม้ว่าผมแดงแชงคูดนะครับอยากจะไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเปลี่ยนใจนะครับและตัดสินใจที่จะไม่ไปลาฟเทลนะครับในตอนนั้นเมื่อ 24 ปีก่อนซึ่งแชงนั้นนะครับถึงแม้จะปฏิเสธแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะไม่คว้าสมบัติล้ำค่าวันพีชในตอนนั้นนะครับแต่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะบากี้ยังไงฉันเนี่ยจะเป็นโจรสลัดต่อว่าแต่ว่าเนี่ยนายไปกับฉันนะบากี้บากี้นะครับรีบปฏิเสธในทันทีเจ้างั่งผมแดงใครจะยอมเป็นลูกน้องของแกฮะไอ้โง่ซึ่งก็มีการเฉลยนะครับว่าบากี้ในตอนนั้นโกรธมากๆเลยเพราะเขาก็แอบหวังว่าแชงนั้นจะตามโรเจอร์นะครับและกลายเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปซึ่งบากี้ค่อนข้างผิดหวังนะครับในตัวเพื่อนของเขานะครับจึงทำให้บากี้นั้นละทิ้งนะครับความทะเยอทะยานทุกอย่างตั้งแต่วันนั้นและเขารู้แหละว่าเขานั้นนะครับคงไม่คู่ควรกับผมแดงแชงคูดเรียกได้ว่าบากี้ของเรานะครับก็แอบมีมุมซึนๆนะครับใส่แชงด้วยนะครับแปลว่าพี่แกนั้นก็รักในตัวของแชงนั่นแหละในฐานะเพื่อนรักของตนเองและในวันนั้นนะครับประโยคสุดท้ายที่บากี้ได้พูดกับแชงนะครับก็คือฉันเนี่ยจะไม่ยกโทษให้นายเป็นอันขาดนายทำให้แผนในการที่ฉันจะหาสมบัติของฉันเนี่ยหายไปและหลังจากนั้นบากี้ก็วิ่งหนีหายไป และเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับโดยเป็นบากี้คุยกับคอกโคไดแล้วก็มีฮอกนะครับซึ่งมีการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับของผมแดงแชงคูดนะครับว่าผมแดงแชงคูดในตอนนี้เนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับก็คง feel แบบว่าก็คงจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วบากี้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธสุดๆเลยนะครับเพราะแชงเลือกที่จะไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชในตอนนี้และการเคลื่อนไหวของแชงนั้นนะครับทำให้บากี้นั้นก็ลุกเป็นไฟสุดๆเลยโดยบากี้ก็พูดในทันทีฉันไม่รู้นะว่ามันเป็นโชคหรือว่าเป็นอุบัติเหตุอะไรกันแน่แต่ตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยก็อยู่ระดับเดียวกับเจ้าผมแดงแชงคูดแล้วเพราะฉันนั้นก็เป็น4จักรพรรดิถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันคนนี้ก็อยากจะเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกันแต่ในระหว่างที่พูดนั่นเองนะครับก็ถูกคอกโคไดนั้นนะครับกระทืบต่อนะครับพี่แกนั้นก็ตะโกนกู่ร้องมาทั้งน้ำตานะครับทั้งที่ถูกคอกโคไดนั้นกระทืบอยู่โดยคอกโคไดนะครับก็ด่าบากี้ในทันทีแกน่ะเพ้อเจ้อหมดเลยนะไอ้เจ้าตัวตลกแกจะมาเตรียมแผนอะไรแบบนี้ไม่ได้มันเป็นการทำนอกเหนือแผนธุรกิจที่เราคุยกันไว้นะเจ้าตัวตลกส่วนมีฮอกนั้นก็พูดต่อในทันทีไม่ว่าจะเป็นผมแดงหนวดดำแล้วก็หมวกฟางแกคิดว่าพวกเราเนี่ยจะสู้กับพวกนั้นทั้งหมดเพราะตามคำสั่งของแกหรือไงบากี้นะครับก็เลยพูดกลับมาด้วยความมั่นใจเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาชนะเจ้าพวกนั้นทั้งหมดหรอกนะนี่คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติสิ่งที่เราจะทำเลยก็คือการยึดสมบัติทั้งหมดมาให้ได้เสียก่อนนะสิหลังจากนั้นนะครับบากี้นั้นหยิบไมโครโฟนขึ้นมานะครับเพื่อทำการประกาศนะครับคอกโคไดนั้นหยุดไม่ทันแล้วนะครับโดยบากี้นั้นได้พูดนะครับกับสมาชิกองค์กรครอสกิลทั้งหมดนี่พวกเราทุกคนพอใจกับชีวิตปัจจุบันกันแล้วหรือไงฮะลองนึกดูสิเหตุผลที่พวกแกออกทะเลเป็นครั้งแรกนั่นคืออะไรก็ไม่ใช่เพื่อสมบัติวันพีซหรือไงฮะต่อสมาชิกองค์กรครอสกิลไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็โห่ร้องนะครับให้กำลังใจบากี้ส่วนคอกโคไดกับมีฮอกตกใจนะครับแล้วก็โกรธมากๆเลยกับการกระทำของบากี้ที่ไม่ถามคนอื่นเลยและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่คณะปฏิวัติในตอนนี้นะครับที่อาณาจักรคามาบากะนะครับโดยในตอนนี้นะครับเหล่าผู้บัญชาการกองทัพทั้ง4นะครับของคณะปฏิวัติรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าซาโบนั้นสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยโดยมีการเปิดเผยแหละครับว่าแท้จริงแล้วซาโบไม่ได้อยู่ที่อาณาจักรลูลูเซียนะครับตอนที่เกาะถูกทำลายซาโบอยู่บนเรือนะครับโดยพาพลเมืองของลูลูเซียนั้นเข้าร่วมคณะปฏิวัตินะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมีโมดาอยู่ด้วยนะครับอยู่บนเรือโดยซาโบได้เข้าประชุมนะครับพร้อมกับดราก้อนและก็อีวานคอฟนะครับโดยบอกว่าฉันจะพูดความจริงทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นที่แมรีจัวแล้วก็เป็นการจบไปนะครับแบบโคตรพีคเลยนะครับซาโบรอดและพี่แกนั้นกำลังจะพูดบางสิ่งบางอย่างซึ่งแน่นอนจะเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซแน่ๆก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยยาวนะครับของมังงะวันพีซในตอนที่ 1082 นะครับก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็สปอยนี้หลุดมาก่อนนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับก็มาแบบยาวๆเลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ